นะครับ ไป
เดินมาค่ะเดินมาคิดตามหลังเขาไหม เดินเดินเดิน โอเคแบบนี้แหละแบบนี้แหละมาเลย
รีบมองกล้องหน่อยแล้ว
เดินค่ะมาเลยกับให้จันเจ้ากับ
จันเจ้ายิ้มสวยหน่อยลูก ยิ้มสวยหน่อยค่ะ เออจันเจ้ายิ้มสวย
ไปค่ะ โอเคประมาณนี้แหละเออ เดิน เออเดินแชมเปญ มาลิอย่าเร็วเกินมาลิเอออย่าแซงนะอย่าแซงนะลูกอย่าแซงเพื่อนเดินเป็นคู่เดินเป็นคู่แชมเปญเดินมาเป็นคู่ลูกเออเก้ามา เก้ามาคู่เออลูกคู่
มานี่ช้าหน่อยพี่รอเพื่อนหน่อยค่ะ
แชมเปญนะ แชมเปญนะแชมเปญ สิบโอเค
มองกล้องหน่อยแล้ว ยกหน่อยยกหน่อย ช้าๆ อ้าวพี่ลิลินสวยจังเลย โอ้ยสุดงามแท้เลย สุดงามแท้ อันนี้ยังพี่อนุบาลสองบอก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตปะปากโอ้ยอาซ้อยอยู่แต่ละคน ปั๊บยิ้มแล้วปั๊บ มารีมารียิ้มหน่อยแล้ว โอ้ยอาซ้อยแท้เราเด้อ เออยิ้มหวาน เอาครับครับครับ เซลูค่ะ
นี่เลยครับถือไป
บอกโอ้แต่แพงเถอะ
เป็นหาดูพลาสติกด้วยแชมเปญ แชมเปญมาอีกโอเคแบบนี้แหละ